สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะจะมาต่อในหัวข้อเรื่องอาชีพ housekeeping นะคะ housekeeping เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นจุดกำเนิดของอาชีพงานดีกว่าอีกหลาย ๆ งานนะคะ ที่ทำในระหว่างที่ทำ housekeeping ด้วยนะคะเท้าความไปถึงเทปที่แล้วนะคะ คุณแม่เริ่มอาชีพแรกที่ออสเตรเลียก็คือเป็นพนักงานร้านอาหารไทยนะคะ ก็พนักงานร้านอาหารไทยเนี่ยก็ทำทั่วไปเลยค่ะ ทั้งมีเสิร์ฟนะคะ มีงานเสิร์ฟ มีงานล้างจานนะคะ ถูพื้นกวาดพื้นทุกอย่างเลย อันนี้ประสบการณ์ที่ได้จากอาชีพพนักงานร้านอาหารไทย 14 ปีที่แล้วนะคะ ประสบการณ์ที่ได้ก็คือเรารู้ว่าเมนูไหนที่ฝรั่งชอบทานนะคะ แล้วได้ฝึกการพูดภาษาอังกฤษ ที่ใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็คือใช้ในร้านอาหาร เราคุณแม่ได้เรียนรู้ว่าเวลาเราไปรับออเดอร์นะคะ เราจะเริ่มต้นพูดยังไงนะคะ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ฝึกพูดมาพอสมควรแหละนะคะเนี่ยลืมปิดเสียงแล้วพอมันมีเตือนมามันก็จะดัง anyway นะคะ แล้วก็พอจบจากงานร้านอาหาร Hello สวัสดีค่ะนั่งชมคุณแม่นานๆนะคณิษฐา <laughs> นั่งเป็นเพื่อนกันนะคะ เทปที่แล้วได้ฟังใช่ไหมที่คุณแม่ทำงานร้านอาหารไทยนะคะ ประสบการณ์ที่ได้ก็คือได้ฝึกภาษานะคะได้รู้ว่าฝรั่งเขาชอบทานอะไร เมนูอะไรที่เป็นเมนูฮิต แล้วก็งานในครัวเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ อุ้ยธนะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะไลฟ์สองของคุณแม่นะคะ อันนี้เท้าความไปก่อนนะ อุ้ยมันบอกว่า go live with คณิษฐาด้วย คณิษฐามาไหม <laughs> anyway นะคะก็ประสบการณ์ที่ได้ สวัสดีค่ะธนะ สวัสดีค่ะ อุ้ยติดเอออะนะคะ มีตั้ง 4 ล้านคนเนี่ยเข้ามาชมคุณแม่จะตั้งใจแชร์ประสบการณ์นะอาชีพร้านทำงานพนักงานร้านอาหารไทยนะคะที่พูดไปครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ได้ประสบการณ์ก็คืออุ้ยพูดวนจังเลย <laughs> ตื่นเต้นนะคะได้ฝึกพูดภาษาได้รู้เมนูอันไหนที่ฝรั่งชอบทาน เราได้รู้ว่าฝรั่งเนี่ยเวลาเขาทานอาหารไทยอ่ะหรืออาหารอะไรก็ได้เขาจะต้องทานคู่กับไวน์นะคะ แล้วเขาก็จะต้องมี starter นะคะ มี main course แล้วก็มี dessert นะคะ ประมาณนี้นะคะ วุ้ยได้ประสบการณ์เยอะเลยเพีย เราก็ได้ตังค์ด้วยนะคะ เพียง ไม่เพียงสิตั้ง 40 ดอลนะคะ ทั้ง 40 เหรียญต่อ1 shift ก็คือ 6 ชั่วโมงนะคะ พอจบจากงานตรงนั้นคุณแม่ลาออกใช่ไหมก็มาต่อที่งานขาย DVD ซึ่งเป็นอาชีพที่คุณแม่เชื่อว่าสร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าของร้านขาย DVD อย่างมากเลย คนไทยอ่ะคิดถึงบ้านค่ะเพื่อนๆ เขาก็ดูหนังดูละครดู รายการต่างๆที่มาจากเมืองไทยนะคะหน้าที่ของคุณแม่ก็คือต้องดูหนังต้องบอกลูกค้าได้ว่าต้อง หนังเรื่องนี้มีพล็อตเรื่องยังไงดำเนินไปยังไงมันน่าสนใจยังไงก็คือต้องเชียร์หนังอะค่ะเพื่อนๆเนาะอาชีพนั้นคุณแม่ทำอยู่ จำไม่ได้อะ3-4 เดือนเองมั้งได้ shift ละ80เยอะมากเยอะกว่าร้านอาหารเป็นแบบหนึ่งสองเท่าเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มาสู่เส้นทางการเป็น housekeeping ค่ะเพื่อนๆhousekeeping เนี่ยมันก็จะทำให้คุณแม่แตกอาชีพของตัวเองได้ไปอีกหลายอาชีพเลย เพราะว่า เริ่มรู้จักคนเยอะนะคะ รู้จัก เพื่อนต่างชาติ รู้จักคนไทยด้วยกัน รู้จักเพื่อนคนลาวนะคะ ที่มาแนะนำก็เข้าสู่วงการ housekeeping โดยการแนะนำของคุณพี่จำชื่อไม่ได้ ซึ่งเป็นคนลาวนะคะ หลังจากที่คุณแม่ไปสมัครแล้วขั้นตอนการสัมภาษณ์ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนนั้น ภาษาอังกฤษบอกตรงว่าก็งูงูปลาปลานะคะ fish fish snake snake นะคะ ไปสัมภาษณ์งานเนี่ยhousekeeping ที่คุณแม่ไปทำเนี่ยมันเป็น ทำที่ service apartment มันก็เหมือนโรงแรมแต่มันเป็นโรงแรมที่เป็น self contained self ที่มันจะห้องมันจะมีในหนึ่งห้องเนี่ยเขาจะมีห้องครัวห้องน้ำห้องอะไรซึ่งแบบเป็นเหมือนบ้านนะคะเขาเเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เขาก็เลยเรียก service apartment นะคะ ตอนนี้หนูก็ดื่มน้ำองุ่นกับส้มตำ enjoy เลยนะแหมดื่มน้ำองุ่นจกส้มตำด้วยนะคะ ธนพร ก็นะ ไปสัมภาษณ์งานนะคะ supervisor หรือว่าหัวหน้าแผนก housekeeping เนี่ยเป็นคนศรีลังกานะคะ ใจดีมากสัมผัสได้ตั้งแต่วันแรกที่ไปสัมภาษณ์งานเลยนะคะ เขาก็ถาม จริงๆมันก็โหมันตื่นเต้นเหมือนกันนะ ถึงมันจะเป็นงาน housekeeping อะตอนไปสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าเราเคยผ่านงานมาก่อนไหม อันนี้สารภาพตรงนี้เลยว่า โกหกไปนิดนึงว่าแบบหุยเพราะว่าอยากได้งานมาก ก็ โกหกเขาไปนิดนึงว่า อ๋อใช่ ฉันเคยผ่าน housekeeping มาบ้างอะไรเงี้ย ฉันเคยทำความสะอาดที่เมืองไทยอะไรเงี้ยนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณพี่ใจแอน วันนี้มาฟังสดๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณแม่มาแบ่งปันประสบการณ์วันนี้ถึงอาชีพ housekeeping แล้วค่ะ จะเป็น subset หนึ่งของ ของงานอาชีพหลาย ๆ อาชีพนะคะ ก็ housekeeping แล้วมันก็จะแตกไปเยอะเลยที่คุณแม่ทำนะคะ เริ่มจากการสัมภาษณ์งานเขาก็สัมภาษณ์เล็ก ๆ ว่าเราเคยผ่านงานที่ไหนมาบ้าง พอหลังจากนั้นนะพอได้งานแล้วคุณแม่ก็มานั่งนึกดู เออเขาก็คงสัมภาษณ์ไปตามกระบวนการ สัมภาษณ์ไปตามขั้นตอนที่เขาจะเอาคนเข้าทำงานนะคะ ตอนนั้น บอกตรงว่าไม่ได้ถามเงินเดือน ไม่ได้ถามเงินด้วยว่าชั่วโมงเท่าไหร่ รู้แต่ว่า พี่ที่ชวนมาให้โบสมัคร ให้คุณแม่สมัครบอกว่าเงินดีกว่า ไม่ได้ถามไม่เคยถามค่าตัวเลยรู้ว่าโอ้ได้งานแล้วเขาก็แบบโอเคงั้นเธอมาก็เธอก็มาทดลองงานดู ใช่ค่ะ ทุกงานคือสิ่งมหัศจรรย์ใช่ ทุกงานอ่ะคือประสบการณ์ของเราหมดเลยค่ะเนาะ วันนั้นน่ะเราอาจจะคิดไม่ได้เหมือนวันนี้หรอกพอวันนี้เรานั่งย้อนกลับไปเฮ้ยทุกงานที่ทำมามันแบบ มันสร้างเราให้เป็นเราวันนี้จริง ๆ เลยนะคะ มีประสบการณ์เนาะพอได้งานค่ะมาถึงช่วงได้งานเนาะก็ ไปถึงอุ้ยโรงแรมแบบ มันก็อลังเนาะ อลังอ่ะแบบเราไม่เคยผ่านงานแบบนี้มาก่อนแล้วก็อุ้ยโรงแรมแม่งสวยมันเป็น 4 ดาว เอ้ย 4 ดาว เป็น 4.5 stars นะคะชื่อ Medina Service Apartment นะคะ ก็จะใหญ่แล้วก็ งานที่ทำจะเยอะกว่าโรงแรมทั่วไป เพราะว่ามีห้องน้ำ มีห้อง two bedroom มีห้อง one bedroom มีห้อง studio ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งจะเล่าในรายละเอียดต่อไป ตรงนี้ จะเล่าถึงกันว่าวันที่ไปสมัครมีความตื่นเต้นนะคะ ในโรงแรมเนี้ยก็จะมีแบบ เขาก็จะเดินเข้าไปก็จะมี reception ใช่ไหมถ้าทุกคนอ่ะเคยไปพักโรงแรมใช่ปะแล้วเดินเข้าไปคือโรงแรมอ่ะเขาจะสร้างบรรยากาศให้คนอยากเข้าไปพักอ่ะแล้วเราอ่ะเข้าไปสมัครงานเราเห็นก็แบบ <sighs> ดีใจเฮ้ยฉันจะได้ทำงานโรงแรมดีใจมากเลยนะทำงานแบบจะได้เป็นพนักงานโรงแรมทั้งที่เป็น housekeeping นะแล้วเราก็แบบไปยืนดู อะไรนะ reception อ่ะสวยจังเขาทำไมเขาทำได้นะคือเรายืนเรา curious curious ก็คือแบบ ฉงนสนเท่ว่าเฮ้ยทำไมมันทำได้วะ อะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบวิ่งเข้ามาปุ๊บในหัวนิดนึง แล้วในใจว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะอยากเป็น reception อะไรอย่างเงี้ยanyway นะคะกลับมาที่ housekeeping ได้ไปทดลองงานค่ะแล้วก็เจ้านายเนี่ย บอกว่าเธอจะได้เงินเท่าไหร่วันนั้นก็คือได้ชั่วโมงละ 16.5 เหรียญเพื่อนๆ 16.5 เหรียญ จากเมื่อก่อนทำงาน 6 ชั่วโมงได้ 40 เหรียญใช่ไหมจำได้ใช่ไหมคะงานแรก 6 ชั่วโมง 40 เหรียญตกชั่วโมงหนึ่งไม่ถึง 10 บาทเอ้ย10 ดอลแล้วมาทำ housekeeping ได้ 16.5 เดี๋ยวกดเลย 16.5 โอ้ยคุณแม่มีเวลา 3 นาทีไปรับลูกอีกแล้วคูณ rate เงินสมัยนั้น30 495 เหรียญเพื่อนๆ ชั่วโมงละ 495 เหรียญ แล้ว housekeeping อ่ะ เป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ตอนนั้นคุณแม่เป็นนักเรียนละอ่อนเลย ทำได้1 week one week only 20 hours per week 1 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะสำหรับนักเรียน full time นะคะ ตอนนั้นคุณแม่ยังเรียนภาษาอยู่ วันหนึ่ง เดี๋ยวคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละห้องอ่ะเขาคิด rate ยังไง อันนี้ตีคร่าวๆไปก่อนว่า 1 วันคุณแม่ก็ทำประมาณ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 495 เหรียญเพื่อนๆคูณ 5 วันละ 2,475 คิดดูสมัยนั้น 4 2,475 คูณ 20 ชั่วโมง ก็คืออันนี้ 5 ชั่วโมง 1 วันคูณ 4 วัน คิดดูว่าสมัยนั้นคุณแม่ได้เงินเดือน เอ้ย อาทิตย์สัปดาห์ละ 9,900 บาท Amazing ไหมคะ Amazing ไหมแค่เป็น housekeeping ย้ายมาจากพนักงานร้านอาหารไทย 6 ชั่วโมง 40 ดอลใช่ไหมแล้วก็มาเป็นพนักงานขาย DVD 5-6 ชั่วโมงพอกันเลย 80 ดอลแล้วก็ขยับมาตรงนี้ ตอนนั้นแบบโหยหัวใจมันโคตรแบบว่ามันฟูมันพองมากเลยฉันทำงานได้เงินเดือน ได้เงินรายชั่วโมงขนาดนี้เลยเหรอ เคยได้ยินแต่เขาเล่ามาว่าเฮ้ยที่เมืองนอกอ่ะเขาจ่ายเงินเป็นชั่วโมงนะ เคยได้ยินแต่เขาเล่ามาใช่ไหมคะ part เนี้ยคุณแม่จะเล่าถึงความรู้สึกว่า การเข้าไปทำงานแล้วก็ได้เงินขนาดนี้มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็คงต้องมาต่ออีกนะคะ part ต่อไปว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตกลงได้งานใช่ไหมคะ ตกลงได้งานแล้วก็หัวใจพองฟูมากเลยจำได้ว่าเดินออกจากโรงแรมนี่แบบยิ้มเลย วันที่จบสัมภาษณ์แล้วรู้ว่าได้งานแบบยิ้มเลยแบบเฮ้ยฉันจะเอา sorry มันนาฬิกาเตือนให้ไปรับลูกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่โบใจแอนเอาพี่ไปอาบน้ำ <laughs> ยินดีค่ะไปอาบน้ำด้วยฟังเสียงเพราะๆของคุณแม่ไปด้วยนะ เออเนาะจริงๆแล้วว่าอยากพยายามจะถ่ายทอดออกมา จุดประสงค์ที่มาเล่าให้ฟังคือเผื่อเนาะเด็กรุ่นใหม่เดินผ่านไปผ่านมาเอ้ยเห็นวิดีโอคุณแม่ เฮ้ยมันมีอาชีพนี้นะอันสามอาชีพแล้วเลือกได้เลยว่าเป็นนักเรียนแล้วมาถึงที่เนี่ยจะทำอาชีพอะไรบ้าง แต่ต้องบอกกันว่า 14 ปีที่แล้วกับวันนี้มันก็แตกต่างกันแหละ คุณแม่ออกจากวงการพนักงานประจำมา ตั้งแต่มีน้องนะคะตั้งแต่มีพี่ฟินก็ออกมา 6 ปีแล้ว ความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะเรื่องรายค่าจ้างรายชั่วโมง หรือว่าอะไรต่างๆ เหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะใช่ไหมคะ แต่ว่าน่าจะเป็นไอเดียให้กับคนรุ่นใหม่ได้ใช่ไหมคะ เดินออกจากโรงแรมด้วยอารมณ์เบิกบานมากเลยนะคะ จะได้ฉันทำงานได้ชั่วโมงละ 16.5 ดอลอันนี้เป็น rate ของวันธรรมดานะ เป็น rate ของจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์เขาจ่ายอีก rate หนึ่งจนกระทั่งเข้ามาทำงานแล้วค่ะ แล้วคือด้วยความที่เป็นนักเรียนอะแล้วเราก็ขยันนะเราทำงานไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย เราก็ทำเสาร์อาทิตย์เขาถามว่า you ทำได้ไหมเอ้ยทำได้เอาสิแล้วเราก็ไม่ได้ถามด้วยว่ามันเป็น rate ต่างกันยังไง เพราะว่าไม่รู้ใช่ไหมคะ พอวันรับเงินเดือนอันเนี้ยทำ week นี้รับ week หน้าใช่ไหมคะ จ่ายเงินเป็นอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆเร็วมาก ไม่ต้องรอถึง1เดือนใช่ไหมคะ ไม่ต้องรอเป็นมนุษย์เงินเดือน อันนี้เป็นมนุษย์รายสัปดาห์นะคะ มนุษย์เงินรายสัปดาห์ รับเงินมาถึงรู้ว่าเปิด pay slip ดูเนี่ยถึงรู้ว่าเฮ้ยเสาร์อาทิตย์วันเสาร์จ่ายอีก rate หนึ่งวันเสาร์เนี่ย ตอนนู้น19ดอลอันนี้ before tax before tax ก็คือก่อนหัก tax คุณแม่ทำงานเสีย tax เขาเรียกอะไรเสีย tax ตามกฎหมายถูกต้องนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย20 22ดอลค่ะเพื่อนๆ22ดอล22ดอลวันอาทิตย์ตีไปเฉลี่ย3ชั่วโมง4ชั่วโมง4ชั่วโมงคูณ22 4ชั่วโมงคูณ22ป๊าดเออไม่ใช่สิ22คูณ30สิเนาะ22คูณ30ตอนนั้น rate เงินวันละชั่วโมงละ660เพื่อนๆ แล้ว Public Holiday นะคะ Public Holiday คือวันหยุดราชการนะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ เขาจะมีทุก Public Holiday ค่ะ คนที่เป็นพนักงานประจำหรือว่า full time นะคะ full time ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนออสเตรเลียน คนที่เขามีความสามารถพูดภาษาหรือว่าอยู่ทำงานในบริษัทอะไรเงี้ยเขาจะหยุดกัน คนออสเตรเลียไม่ค่อยทำงาน Public Holiday ค่ะ นักเรียนอย่างคุณแม่รับทุก Holiday เลย รับทุกเสาร์อาทิตย์ รับทุก Holiday นะคะ เงินแบบโหยโคตรตอนนั้นทำงานสนุกมาก ทำแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อย อันนี้แค่ job เดียวก่อนนะคะ เดี๋ยว2-3เดือนข้างหน้าเดี๋ยวคุณแม่ job นะคะทำในพร้อมกันวันเดียว2 job 3 job นะคะ ก็นะคะสรุปนะคะ การที่คุณแม่ได้เข้าไปทำงาน housekeeping นะคะ ได้เงินนะคะ เป็นรายชั่วโมง รายชั่วโมงนะคะทำได้สัปดาห์ละ 20 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเป็นนักเรียน full time วันเสาร์นะคะ rate 19 ดอลวันอาทิตย์ rate 22 ดอล Public Holiday สามารถรับได้ตั้งแต่ 28 ถึง 28-30 ดอลแล้วแต่นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ rate เนาะ คิดดูว่า จะบอกว่านักเรียนไทยที่เนี่ยโคตรขยันเลย งานไหนที่ออสเตรเลีย คนออสเตรเลียไม่ทำคนไทยรับหมดนะ คนไทยรับหมดนะคะ เพราะว่ามันได้ตังค์อ่ะ จะจบด็อกเตอร์เป็นวิศวะมา ถ้ามาอยู่ที่เนี่ยก็คือ housekeeping ก็ทำงานอะไรก็ทำ แล้ว housekeeping โบเชื่อว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ยอดนิยม สวัสดีค่ะพี่นิด ขอบคุณค่ะ คุณแม่เล่าถึงอาชีพ ที่ทำในออสเตรเลียตอนนี้ถึงอาชีพ housekeeping แล้วค่ะ อันนี้แค่ช่วงเริ่มต้นนะคะ แค่มาแจ้งแค่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย rate เงินมันเป็นยังไงเมื่อสมัยนั้นนะคะ แล้วรับเงินยังไง Rate มี 3 rate นะคะ rate วันธรรมดา rate เสาร์ rate อาทิตย์ แล้วก็ rate Public Holiday นะคะทำงานได้ 20 ชั่วโมง อารมณ์ตอนนั้นสนุกสนานมาก เดี๋ยวคุณแม่จะมาต่อ นาฬิกาเตือนแล้วว่าต้องไปรับพี่ฟินนะคะ คุณแม่จะมาต่อพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมมาเข้าสู่ กระบวนการ การทำความสะอาด การขัดห้องน้ำการดูดฝุ่น งานนี้ใช้ skill อะไรบ้าง ต้องมาดูต้องใช้ skill อะไรบ้าง เนาะธนาพรเนาะการันตีว่าเงินจีดีจริง โหยเยอะอะเยอะเยอะหมายถึงเรื่องราวเยอะนะ มันแบบมันค่อยๆเรียบเรียงออกมาค่ะ คือตอนนั้นน่ะเราทำงานเราสนุกนอกจาก housekeeping แล้วเราจบ housekeeping เราไปต่อ งานร้านอาหารเราไปต่อบาริสต้า แล้วคุณแม่เคยทำ ตามบ้านด้วยนะธนพร คุณแม่เคยทำตามบ้านด้วย ก็คือคนที่มาเช่าอยู่ที่โรงแรมอะค่ะ ติดต่อให้คุณแม่ไปทำบ้านให้เขาด้วย ดูลูกให้เขาด้วย ชั่วโมงละ25 ดอลลาร์ เนาะเดี๋ยวมาต่อกัน เดี๋ยวมาต่อกันนะคะ เทปนี้คุณแม่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลัง หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยอ่ะอาจจะไม่มีไอเดียว่าเฮ้ยสีโบแม่งมาทำโอ้มีฉายาอีกฉายาหนึ่งนะสีโบสีโบแม่งมาอยู่เมืองนอกแม่งทำอะไรมั่งวะ14 ปีไม่เคยออกมาพูดวันนี้ทำไมถึงออกมาพูด นั่นแหละ มันก็เป็นไปตาม เบื้องบนส่งมา มันเป็นไปตาม มันคือ megatrend ที่ พูดจริงไม่จบง่ายถูกต้องเล่า3 วัน 7 วันก็ไม่จบ เพราะมันเรื่องมันเยอะเนาะ สิ่งที่เอามาเล่าเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่น้องๆ คนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวฟังสนุกสนุกแนวบันเทิงให้กับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทย ที่ไม่รู้ว่าเฮ้ย นักเรียนนอกอะ่ะ จริงๆแล้วมันทำอะไรกันมั่ง คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ปลดหนี้บัตรเครดิตเป็นแสนๆได้ด้วยอาชีพนี้เลย ต้องขอบคุณ ประเทศออสเตรเลียต้องขอบคุณ housekeeping ต้องขอบคุณหลาย ๆ อาชีพที่ทำให้คุณแม่แบบว่า ขึ้นมาได้เนาะใช่มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกมาเปิดโปง <laughs> อะไรอย่างนี้ เส้นทางอีกยาวค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวคุณพรุ่งนี้คุณแม่วันนี้ขออนุญาตยกยอดไปพรุ่งนี้นะคะเพราะเดี๋ยวต้องไปรับลูกชายแล้วเนาะขอบคุณ4 ล้านท่านที่เข้ามาชมคุณแม่แล้วก็มีคอมเมนต์มาด้วยอ่ะ พี่มน น้องย้อนหลังนะคะแล้วก็วันหลังมาไลฟ์พร้อมกันวันนี้คุณแม่ไปรับลูกก่อนนะลืมบอกว่าวันนี้ทาปากมาเวลาไลฟ์อ่ะต้องอย่าให้คนดูผิดหวังใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาตัวเองแบบ นะหน้าสวยๆออกมาโชว์ใช่ไหมคะขอบคุณและสวัสดีนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขจะทำอาชีพอะไรทุกอาชีพดีหมดเลยนะคะขอให้เรารู้ว่า เราทำประโยชน์อะไรแล้วก็มันจะได้อะไรแล้วก็ทำอะไรให้คนอื่นได้ด้วยทุกอาชีพดีหมดจริงๆเนาะแต่รวยหรือไม่รวยอันนี้ต้องเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บาย